นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด <coughs> เป็นวันออกพรรษา พระ <coughs> พระภิกษุและพระภิกษุณีก็จะปวารณาออกพรรษากันในวันนี้ วันที่ปวารณาออกพรรษาเนี่ยจะไม่มีการสวดปาฏิโมกข์ แต่ว่าการปวารณาออกพรรษาสำหรับของพระภิกษุณีสงฆ์จะเป็นการปวารณาออกพรรษาในสงฆ์สองฝ่ายนั่นก็คือเมื่อเช้านี้เราได้ปวารณา ในหมู่ภิกษุณีสงฆ์แล้วโดยที่หลวงแม่จัดให้ท่าน กล่าวคำปวารณาทีละรูป นะคะแล้วก็ ตอนบ่ายเราจะไปที่วัดที่วัด ปากแม่ลายนะคะแล้วก็กราบนิมนต์หลวงพ่อไว้ว่าขอพระภิกษุ เพิ่มอีกห้ารูปนะคะหลวงพ่อด้วยเป็นหกรูปเพื่อที่จะให้ท่านรับปวารณาจากภิกษุณีสงฆ์ก็จะไปรถสองแถวจะเอารถสองแถวไปค่ะจะได้ไปไปกันหมด ญาติโยมจะติดรถไปด้วยก็ได้นะคะแล้วกลับมาเราค่อยมาทำงานกัน ที่ตั้งสตินี่คือพยายามตั้งสติว่าควรจะพูดเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะฟังเป็นภาษาอังกฤษนะคะขอ ขอพูดถึงกฐินขอพูดถึงกฐินเพราะว่า ของเราเนี่ยฉกฉวยโอกาสทันทีที่ออกพรรษาวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดเราก็ เราก็ทอดกฐินเลยวันวันอาทิตย์แรกเลยนะคะก็คือวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คำว่ากฐิน ต้องถามนักบาลีนะว่าแปลว่าอะไรแต่ในภาษาฮินดีนะหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดไทยนะคะ เคย เรียกหลวงแม่ไปคุยบอกกฐินน่ะคำว่าเป็นภาษาฮินดีแปลว่าลำบาก ยุ่งยาก อย่างอย่างเช่นเวลาที่จะใช้อะไรแขกจะจ้างอะไรเนี่ยเขาจะบอกว่าบหุตกฐินแฮะบหุตกฐินนะหมายถึงว่ามันยุ่งมากนั่นก็คือเขาจะเรียกตังค์เพิ่มขึ้นหมายความว่าอย่างนั้นนะคะ คำว่ากฐินในความหมายของยุ่งยากทำไมกฐินมันถึงยุ่งยาก ที่กฐินยุ่งยากเพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยการถวายผ้ากฐิน เขาตั้งใจให้เป็นงานของชุมชน ตั้งใจให้เป็นงานของชุมชนนั่นก็คือว่าเขาจะทำผ้าผืนหนึ่งเนี่ยนะคะเสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยที่เริ่มต้นตั้งแต่เก็บฝ้าย ตั้งแต่เก็บฝ้ายเลยนะคะเก็บฝ้ายตีฝ้ายปั่นฝ้ายจนกระทั่งเป็นเส้นจากเป็นเส้นเสร็จสรรพแล้วเนี่ย ไปทอ ไปทอนะคะคงจะต้องตั้ง ตั้งเครื่องทอที่ก็เรียกว่ากี่หรืออะไรนะคะหลายเครื่องมาเพื่อที่จะได้เอามาต่อกันได้ พอทอเสร็จเป็นผืนแล้วเอาไปทำอะไร ย้อมย้อมแล้วเอามาตัดตัดแล้วกว่าจะเป็นกระทงกว่าจะเป็นขันนะคะ ทั้งหมดนี้ลูกไม่สามารถจะทำงานคนเดียวได้กฐินจึงเป็นเรื่องของ สามัคคีธรรมและไม่ใช่สามัคคีธรรมธรรมดาเป็นมหาสามัคคีธรรมคือจะบอกว่าไม่เอาฉันไม่ชอบหน้าหลวงพี่พลอยจะไม่ใช้หลวงพี่พลอยแต่หลวงพี่พลอยนะเป็นมือปั่นฝ้ายสมมุตินะคะไม่ได้นะคะต้องอิงอาศัยกันหมดเลยญาติโยมนะคะญาติโยมที่มาเนี่ยเป็นยกหมู่บ้านมาเรียกว่าประมาณนั้นนะคะยกหมู่บ้านมาคนไหนที่ทำผ้ากฐินไม่เป็นทำอะไรหุงข้าวคอยเลี้ยงดูบรรดา คนที่มาช่วยงาน เรื่องผ้ากฐินจึงเป็นเรื่องที่กฐินนะก็คือ ยุ่งยากซับซ้อนลำบากนะคะนั่นเรียกว่าเป็นมหากฐินนะคะสมัยก่อนทำสมัยก่อนทำกันนะคะเรียกว่ายกยกยกตำบลมาทำเลยทุกคนมีหน้าที่หมดสารวนยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยต้องทำให้เสร็จเป็นผ้าเป็นผ้ากฐินบางครั้งไม่ทันย้อมด้วยซ้ำนะคะไม่ทันย้อมก็ต้องถวายละนะคะถวาย แต่ปัจจุบัน ผ้ากฐินสำเร็จรูปสำเร็จรูปมาผ้ากฐินของเราก็เสาชิงช้านั่นแหละนะคะผ้ากฐินของไทยในเสาชิงช้าการทำผ้าไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปแล้วแต่แม้กระนั้นการจัดงานกฐินก็ยังเป็นไง ยังยุ่งยากซับซ้อนนะคะพวกเราพวกเราที่อยู่วัดนี้จะ รู้สึกดีว่าการเตรียมงานกฐินนะเราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนล่วงหน้าเพราะว่าญาติโยมบางคนนะปีหนึ่งมาครั้งเดียว แล้วเมื่อมาแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็อยากจะมาเห็นความ เปลี่ยนแปลง การปรับปรุงโอ้ยวัดดูดีขึ้นจังเลยสะอาดสะอ้านนะคะแต่ทั้งหมดนั้นต้องเป็นยังไงต้องทำนะคะพระเณรจึงทำงานหนักมากในช่วงหนึ่งเดือนก่อนกฐิน สมัยที่หลวงแม่อยู่คนเดียว น้ำท่วม น้ำท่วมก็เลยถือโอกาสที่น้ำท่วมเนี่ยแหละตรงฝั่งโน้นนะคะฝั่งที่เป็นวิหารยโสธราปัจจุบันนะ ก็มีโต๊ะนักเรียนโต๊ะนักเรียน โต๊ะนักเรียนไม้มะม่วงนะคะที่ออกมาจากโรงเรียนนะเราก็เอาโต๊ะเอาเก้าอี้นะคะวางในน้ำในน้ำน้ำท่วมนั่นแหละนะคะวางในน้ำนะแล้วก็ขัดกันตรงนั้นเลยคือใช้ก็เรียกอะไรปรับวิกฤตให้เป็นโอกาสไม่งั้นมันต้องไปตักน้ำมารดมาทำอะไรนะคะขัดกันในน้ำนั่นเลยขัดไม้กันในน้ำนั่นแหละนะคะสบายไป ทำ ก็จะมีญาติโยมที่บังเอิญมาบังเอิญมาแล้วก็เห็นเราลุ้นอยู่คนเดียวนะคะเขาก็เลยอยู่ต่อเพื่อที่จะช่วยงานให้เสร็จไปก็จะมีญาติโยมผ่านเข้ามานะคะแล้วก็ปีนั้นเข้ามาช่วยแล้วก็ปีหน้าเขาก็ไม่ได้มาอีกหมุนเวียนกันไป กว่าจะมาถึงจุดที่ ลูกได้ทำงานร่วมกันอย่างนี้ เมื่อวานนั้นมีท่านเยเช่มานะคะท่านเยเช่เนี่ย ท่านก็ใช้ชื่อแปลกๆอยู่นะท่านแนะนำตัวท่านเองว่าท่านเป็นภิกขุณีนะ ท่านไปบวชที่ศรีลังกาหรือบวชที่ไหนมาไม่รู้ว่าท่านชื่อโพธิจิตตะโพธิจิตตานะคะว่า talking about เอ่อไปไหนละ ไม่สบายค่ะ yesterday the ภิกขุณี ท่านแต่ว่าท่านครองจีวรเถรทิเบตนะท่านครองจีวรแบบทิเบตท่านก็มาในสมัยแรกๆนะคะท่านก็ได้เห็นเราเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ท่านมาเนี่ยท่านก็ถึงได้บอกว่าท่านชื่นชมเพราะว่ามันมาไกลจากที่ท่านเห็นเยอะมาก เยอะมากคุณจันเพญอยู่มานานจะรู้ว่าเรามาไกลขนาดไหนนะที่จะมาถึงจุดทุกๆวันนี้กฐินเป็นเรื่องที่ญาติโยมนานๆครั้งจะได้มาเป็นเรื่องที่เขามาโมทนาพอเขาเห็นว่าเงินที่เขาทำบุญมาเนี่ยบางคนก็ทำบุญมาทางทางไปรษณีย์ไม่ได้ไม่ได้มาเองนะนานๆได้มาเห็นเขาได้เห็นการที่เราได้พัฒนาพัฒนาประการแรกก็คือพัฒนาสังฆะปีนี้เขาจะได้เห็นสังฆะนานาชาตินะคะเขาก็จะได้น่าน่าจะเป็นอะไรที่เขาได้ โมทนานะใจเขาจะได้โมทนาเรื่องงานกฐินให้รู้ว่าไม่ใช่งานของหนึ่งบุคคลสองบุคคล นะคะแม้ว่าจะบอกว่ากฐินไม่ใช่เรื่องของพระคือญาติโยมเขาจะเอามาถวายพระนะคะแต่พระในฐานะที่เป็นพระที่อยู่วัดนี้ต้องทำงานเตรียมรับญาติโยมบรรดาลูกๆฆราวาสนะคะที่อยู่ฝ่ายพระเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ในการที่เราจะเตรียมต้อนรับขับสู้ตั้งแต่อาหารการกินตั้งแต่ ห้องหับทั้งหลายนะคะที่จะต้องให้สะอาดเพราะว่าบางคนเขามาไกลนะคะอย่างที่จังหวัดตรังเขาขอมาเนี่ยหลวงพี่หลวงพี่อะไร หลวงพี่อะไรที่ดูแลเนี่ยหลวงพี่อ่อนหลวงพี่อ่อนชั้นสามเนี่ยนะคะก็จองหมดนะจะจองสดจองหมดมาจากจังหวัดตรังค่ะพี่ช่วยดูที่หลับที่นอนด้วย เพราะฉะนั้นกฐินจึงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนลำบากแต่ปีหนึ่งเป็นงานใหญ่ที่สุด กฐินนะคะปีหนึ่งจะเป็นงานใหญ่ที่สุดของของวัดเราเพราะฉะนั้น ลูกๆที่มาก็จะเต็มที่อย่างบางคนไม่ได้มาประชุมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรก็มาเป็นแรงละมาเป็นแรงแล้วแล้วแต่ว่าพี่ๆณหน้างานนะเขาจะใช้เราไปทางทิศทางไหนแต่ถ้าหากว่าเป็นลูกวัดลูกวัดก็คือลูกทิศที่เคยอยู่เคยอยู่เคยบวชเคยเรียนมาจะรู้ว่าถ้าเราจะช่วยงานวัดเราต้อง มาก่อน มาก่อนถ้ามาในวันงานก็คือมาแบบแขกมาแบบแขกนะคะก็จะได้ช่วยเฉพาะหน้างาน เรื่องที่เขาจะมอบหมายได้เฉพาะหน้างานแต่งานกฐินเป็นงานที่ต้องเตรียมตัวระยะเวลานาน